ถ้าว่า สองหมื่น บาทนะ สองหมื่น บาทมาแลกเป็นเงินกีบตอนนี้นะ จะได้อยู่ที่สิบ เดี๋ยวเรารอดูครับว่าจะได้เท่าไหร่นะ อ่า ทั้งหมดได้อยู่ กราบสวีดัสสวัสดีสวีดายสบายดีครับทุกคนครับ วันนี้นะพิมพ์ได้ คอนเทนต์ใหม่แล้วครับทุกคนครับ พิมพ์อ่าเลือตังจาก YouTube หนึ่งร้อยบาทนะ นี่ครับ นี่ครับ เป็นหนึ่งร้อยบาทนะ หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวพิมพ์จะมาแลกเบิ่งว่าแลกเป็นเงินกีบนะทุกคนนะจะได้จะได้เท่าไหร่อ่าแล้วพิมพ์จะเอาเงินหนึ่งร้อยบาทนี้นะ หลังจากที่แลกเงินกีบปุ๊บแล้วพิมพ์จะเอาไปซื้อข้าวเอ่อซื้ออาหารกินว่าจะอิ่มไหมอ่าเงินหนึ่งร้อยบาทถ้า เอฟ ซี มาเที่ยวโรงพยาบาลเงินหนึ่งร้อยบาทจะกินกินได้เยอะไหมทุกคน ตอนนี้พิมพ์ก็มาอยู่ที่ มาถึงร้านแลกเปลี่ยนเงินตราแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปถามไปแลกดูครับว่าจะได้เยอะได้ตังค์เยอะน้อยแค่ไหนครับ สบายดี แลกเงินแด เดี๋ยวเรารอดูครับว่าจะได้เท่าไหร่นะ อ่า ทั้งหมดได้อยู่ สี่สิบ สี่สิบหกพันกีบนะทุกคนนะ เงินหนึ่งร้อยบาทมื้อนี้เท่าไหร่ก่อนเรทอะไรก่อน อ๋อ วันนี้สี่หกศูนย์ โอเค ขอบใจเด้อ นี่นะทุกคน เงินหนึ่งร้อยบาท แลกมาได้ ได้สี่สิบหกพันกีบอ่าจากเมื่อก่อนเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้ฮะอ่าเงินบาทอยู่ที่ อ่าหนึ่งร้อยบาทก็น่าจะได้อยู่ประมาณ สี่สิบเก้าพันกีบนะ วันนี้ อ่ามาแลกวันนี้ก็เงินบาทลง เออเงินกีบลงนะ เงินบาทลงอ่าเงินบาทลง เหลืออยู่ สี่สิบหกพันกีบโอเคเดี๋ยวพิมพ์จะไปลอง อ่าเดี๋ยวพิมพ์จะพาทุกคนเอาเอาตังค์ตัวนี้นะไป กินข้าวครับว่าจะอิ่มไหม <laughs> นะโอเคครับผมซึ่งว่า เงินบาทก็จะเริ่มเริ่มลงแล้วนะทุกคนนะที่ลาวก็จะถูกลงเพราะว่าเมื่อก่อนก็ หนึ่งพันอ่าหนึ่งหนึ่งเมื่อก่อนก็หนึ่งร้อยบาทนะทุกคนนะจะได้อยู่ที่ประมาณสักห้าสิบพัน โอเค ตอนนี้เดี๋ยวพิมพ์จะพา เอฟ ซี ทุกคนไปกินข้าวอ่าร้านดังในหลวงพระบางนี่แหละครับ เป็นข้าวต้มนะทุกคนนะ ข้าวต้มหรือว่าหลวงพระบางก็เรียกข้าวเปียกข้าวอ่าข้าวเปียกข้าว ที่ว่าเอาเอาข้าวมาต้มนะทุกคน อร่อยมากครับ ร้านนี้จะดังนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีที่นั่งไหม คนจะเยอะ อ่า คนจะเต็มร้านหรือเปล่านะทุกคนนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันเลย ครับ และตรงที่พิมพ์อยู่เนี่ยนะก็เป็นตรงกลางครับ ตรงโน้นก็เป็นสี่แยกอ่าตลาดกลางคืนนะทุกคนนะด้านล่างครับ ริมถนนก็จะมีแม่ค้าขายอาหารนะ และข้างนี้ครับ นี่ครับ ข้างนี้ก็จะเป็น อ่าตลาดท่าเรือเมนะทุกคนนะ เดินเข้าไปข้างในครับ มีของขายอาหารเยอะครับ ตลาดท่าเรือเมก็พิมพ์ก็ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูตั้งนานแล้วนะทุกคนนะ น่าจะเป็นคลิปแรกครับที่ว่าพิมพ์พา เอฟ ซี ทัวร์อ่าเป็นเป็นการมาชมอ่าตลาดท่าเรือเมครับ โอเค ตอนนี้พิมพ์ก็เดินไกลจะมาถึงร้านข้าวต้มแล้วนะคนนะชื่อร้านนี้ทุกคนน่าจะรู้จักครับ หรือว่ายังไม่รู้ <laughs> หรือว่านี่ก็คือร้าน เดี๋ยวไม่ขอบอกนะทุกคนนะ รอลุ้นไปก่อนครับ อย่าลืมครับ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้พิมพ์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้พิมพ์จะมาทดสอบทดลองว่าเงินหนึ่งร้อยบาทไปแลกเป็นเงินกีบได้ประมาณสี่สิบหกพันกีบนะ แล้วเราจะไปกินข้าวอิ่มไหมทุกคน กินอะไรได้บ้าง อ่า เงินเหลือจากการทำ YouTube นะเหลือแค่หนึ่งร้อยบาท โอเค ตอนนี้พิมพ์ก็เดินมา มาถึงแล้วครับทุกคนครับ นี่ข้างหน้านี้นะ ข้างหน้านี่ครับ นั่งในซ่องฟางนะทุกคนนะ ตัวนี้เป็นริมแม่น้ำโขงครับ แล้วก็หน้าร้านก็จะอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับร้านประสานิยม ร้านประสานิยม เออ
แอร์กาแฟของเขา
ก็เปียกเลยตอนนี้ก็คนเยอะมากนะ เดี๋ยวพิมพ์จะพิมพ์จะข้ามไปนั่ง ตรงนี้ครับ เพราะว่าตรงนั้นมันแออัดเกิน เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้กินอะไรบ้างวันนี้วันนี้ อ่าครับทุกคนตอนนี้พิมพ์ก็มานั่งอยู่ที่ร้านแล้วนะ เพราะว่าวันนี้ก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณสักเก้าโมงเช้านะทุกคนนะ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันอังคารไงแล้ว ปกติก็ลูกค้าก็จะเต็มแล้วครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยเยอะนะ จะเยอะก็เฉพาะตอนเช้าๆนะทุกคนนะประมาณอ่า หกเจ็ดโมงเช้าอ่าครับผม ทุกคนนี่นะตังค์ที่พิมพ์ไปแลกมาหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทครับทุกคนครับ ได้สี่สิบหกพันกีบ <laughs> จากเมื่อก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวพิมพ์จะพูดให้ฟังครับ จากเมื่อก่อนตอนที่อ่าเงินกีบไม่อ่อนอ่อนตัวลงนะ หนึ่งร้อยบาทก็จะได้อยู่ที่ประมาณนี้ครับ สามห้าพันกีบ อ่าหลังจากที่เงิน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 กีบมันอ่อนตัวลงก็ จะได้เพิ่มมาอีก สามเอ็ดพันกีบนะทุกคนใช่ไหม อ่าก็ถือว่า ได้มาเยอะนะ <laughs> เออเอาง่ายๆครับทุกคนครับถ้าว่า เอฟ ซี มาเที่ยวช่วงนี้นะ เงินเงิน หนึ่งหมื่น บาทเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะแลก เป็นเงินกีบได้อยู่ประมาณห้าล้านกีบห้าล้านกีบนะทุกคนนะตอนนี้นะ โอ้โหเยอะมากๆครับทุกคนครับถ้าว่า สองหมื่น บาทนะ สองหมื่น บาทมาแลกเป็นเงินกีบตอนนี้นะจะได้อยู่ที่สิบล้านครับทุกคนครับสิบล้านกีบอ่าโอ้โห เที่ยวสบายเลยนะทุกคนนะหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งหมื่น บาทก็ก็เที่ยวได้สบายแล้วครับทุกคนครับเพราะว่าแลกเป็นเงินกีบได้เยอะจริงๆนะ เยอะมากๆ เดี๋ยวเรามาดูว่า ข้าวเปียกข้าวหรือว่าข้าวต้มนะจะถ้วยเท่าไหร่ครับทุกคนครับเพราะว่าวันนี้พิมพ์ก็จะ พาทุกคนมาดูนะว่าหน้าตาของเขาข้าวเปียกข้าวหรือว่าข้าวต้มอยู่ที่หลวงพระบางนะที่เป็นเป็นร้านที่ว่าขึ้นชื่อที่สุดของหลวงพระบางครับ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะรอดูครับ ตอนนี้ก็กำลังรอท่า อ่าพนักงานร้านเข้ามาเสิร์ฟอยู่นะ มาทุกคนนะมาแล้วนะ
คุณคิดมาทางนี้เป็นไง
วันนี้มาโปรโมทร้านนะครับพี่
เออครับครับ
รอดูดูดู
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจขอบใจ นี่นะทุกคน ข้าวเปียกข้าวดูครับทุกคน เห็นไหม นี่ครับ นี่พิมพ์ก็จะใส่ไข่ด้วยนะทุกคนนะ อ่าเป็นไข่ไข่ลวกนะทุกคนนะไข่ลวกโอ้โห น่าทานมากครับทุกคนครับตอนเช้าๆแล้วก็ข้าวต้มร้อนๆนะ ครับผมเป็นข้าวข้าวต้มหมูนะทุกคนนะข้าวต้มกระดูกหมูครับ แล้วก็จะมีอ่า หัวหอมเจียวอ่าเจียวหัวหอมนะ ที่ที่หลวงมาก็เรียกหัวหัวหอมทอดอ่า นี่ครับว้าว เดี๋ยวพิมพ์จะข้อปรุงก่อนนะทุกคนนะ ปรุงอ่าข้าวเปียกข้าว พิมพ์ก็จะใส่เดี๋ยวพิมพ์จะปรุงให้ดูครับว่าใส่อะไรบ้างนะเพราะว่ามีเครื่องปรุงให้ปรุงครับ ครับทุกคน ที่สำคัญนะทุกคนนะ อ่า สิ่งที่เราจะกินคู่กับอ่าข้าวเปียกข้าวหรือว่าข้าวต้มนะทุกคนนะนี่ก็คือปลาท่องโกนะทุกคนนะปลาท่องโกหรือว่าที่หลวงพระบางเรียกว่าข้าวนมคู่อ่าขนมคู่ ข้าวนมคู่ <laughs> เพราะว่ามันมาเป็นคู่นะทุกคนนะเห็นไหม หนึ่งสองนี่ไง ลาวเลยเรียกว่าข้าวนมคู่อ่า นี่นะจะกรอบๆนะทุกคน อืม อืม อร่อยนะทุกคน แซ่บได้ ปรุงก็จะมีนะคนนะมีแม็กกี้ครับ หรือว่าถ้าว่าคนได้มาก็ ถ้าว่า เอฟ ซี คนได้มามาลองกินนะ ไม่ต้องปรุงก็ได้นะเพราะว่ามันมันอร่อยอยู่แล้วแต่ว่าพิมพ์พิมพ์จะเป็นคนชอบปรุงนะคนนะกินอะไรพิมพ์ก็จะปรุงก่อนนะ ใส่แม็กกี้ลงไปนิดนึง แล้วก็ พริกไทยนะทุกคน ก็มะนาวครับ นี่ มะนาวใส่ลงไป เติมน้ำตาลนิดหน่อยนะทุกคนนะ น้ำตาลทรายครับทุกคน อ่า แล้วเราก็คนให้มันเข้ากันนะ คนให้มันเข้ากันครับ นี่ นะทุกคนนะ นี่ก็คือข้าวเปียกหรือว่าข้าวต้มนะทุกคนนะถ้าว่าเราไม่ใส่ไข่อ่าถ้าเราไม่ใส่ไข่ก็ประมาณ แปดพัน กีบอ่า แปดพัน กีบ แปดพัน กีบถ้าว่าใส่ไข่ก็เพิ่มอีกเติม สามพัน กีบนะทุกคนนะรวมเป็น สิบพัน กีบ ผม อ่าวันนี้ก็คงจะอิ่มสมควรแล้ว <laughs> ดูจากกันเลย อืม เติมมะนาวนิดนึงนะเพราะพิมพ์เป็นคนชอบปรุงนะทุกคนนะ กินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรพิมพ์จะปรุงเยอะนะ โอเคครับ เดี๋ยวทีเด็ดเราก็จะใส่ ข้าวนมคู่ลงไปนำทุกคน หรือว่าปาท่องโก้นี่แหละครับ เห็นนะ นี่ ก็จะฉีกเป็นชิ้นน้อยๆอ่ะพอดีคำนะ ชิ้นพอดีคำแล้วเราก็ใส่ลงไปครับ บางคนก็จะกินอย่างนี้นะทุกคนนะ บางคนก็จะ แต่ละคนกินไม่เหมือนกันนะ บางคนก็จะกินข้าวต้มก่อน ตามโดยขนมคู่ อืมแล้วก็สดข้าวต้มข้าวต้มตามนะ อืม แต่สำหรับพิมพ์ คือใส่ลงไปเลยครับใส่ลงไปในถ้วยเลย มาอย่างนี้เลยนะพิมพ์จะกินอย่างนี้นะ อือหือ มันจะหอมขิงมากๆนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามากินข้าวพร้อมกันเลยครับทุกคนครับมา อย่าลืมครับทุกคนครับ เอฟ ซี คนไหนที่ว่ามาเที่ยวลาวในช่วงนี้นะ ช่วงที่เงินบาทเออเงินช่วงที่เงินลาวเงินกีบลาวอ่อนตัวลงนะ ถ้าเอาเงินเงินบาทมาแลกนะจะได้เยอะมากๆนะทุกคนครับอย่าลืมครับมากันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมครับร้านนี้นะ ข้าวเปียกประสานนิยมครับทุกคนครับร้านประสานนิยมนะในนั้นก็จะมีกาแฟ กาแฟด้วยนะทุกคนนะเป็นกาแฟแบบ กาแฟสดอะกาแฟกาแฟดำนะอร่อยอร่อยจริงๆครับเข้มข้นมากๆนะกาแฟ แขกก็เริ่มเต็มแล้วครับทุกคนครับลูกค้าเริ่มเต็มแล้วนะ อืม เดี๋ยวพี่พิมพ์ลืมบอกไปนะทุกคน นี่ครับ เขาจะมีน้ำพริกให้นะ <coughs> เป็นน้ำพริกที่แบบ เผ็ดมากๆนะทุกคนนะดูครับ <coughs> นี่เป็นน้ำพริกที่ว่า เขาทำเขา เอากระเทียมนะทุกคนนะเป็นน้ำพริกที่เอาเอากระเทียมไปไปทอด มันจะหอมๆกระเทียมเจียวนะทุกคนนะ แล้วก็ใส่พริกลงไป นี่ มันจะเผ็ดมากๆครับทุกคนครับระวังนะถ้า เอฟ ซี คนไหนใส่ก็ระวังด้วยถ้ากินเผ็ดไม่ได้ก็ไม่ไม่ต้องใส่ ถ้าว่าเรามาเราเราไม่กินข้าวต้มนะหรือว่าเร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 าบ่กินข้าวเปียก เราก็สามารถกินกาแฟได้ครับทุกคนครับกาแฟกับขนมคูนะหรือว่าปาท่องโก๋ครับเข้ากันจริงๆนะทุกคนนะอร่อยครับ โอเคครับทุกคนครับ <coughs> นี่ก็พิมพ์กินกินหมดแล้วนะครับ อร่อยครับทุกคนครับอ่าเดี๋ยวเรา เราจะไปคิดตังค์นะทุกคนนะ ว่าจะถูกเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ก็
มีขนมจังกัน
ขนมซ่องอัน
เป็นสิบสองพัน
สิบสองพัน นี่นะทุกคน เงินหนึ่งร้อยบาทนะที่พิมพ์ไปแลกมาได้สี่สิบหกพันกีบ ก็จะจะจ่ายค่า
พอวันนี้เละเละลงในวันเนี้ยสี่สิบหกพัน
แมนแมนแมน สิบสองพันกีบครับทุกคนครับ ถูกๆนะทุกคนนะ แต่ว่า เดี๋ยวพิมพ์จะมาดูว่าหลังจากที่ได้ตังค์ทอนมาแล้วจะได้จะเลือกเงินเท่าไหร่ครับทุกคนครับ อิ่มมากนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวพิมพ์จะพาคนเดินดูอ่าสินค้าอยู่ในตลาดท่าเรือเมล์อีกอีกรอบนึงนะไปหาอะไรกินครับเป็นของหวานนะ ว่าทุกอย่างจะอร่อยไหมโอเคครับไปกันครับทุกคน ครับทุกคนครับตอนนี้พิมพ์ก็ทานข้าวเช้าเสร็จแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้เรามาดูตังค์ว่าเราจ่ายค่า ข้าวเปียกเข้าไปนะทุกคนนะ สิบสองพันกีบเอ่อตอนนี้ตังค์ของพิมพ์ก็ เหลืออยู่สามสิบหกพันนะทุกคนนะโอ้โหยังเหลือเยอะอยู่ครับทุกคนครับนี่นะหนึ่งร้อยบาทนะ <laughs> กินอิ่มมากๆครับทุกคนครับเดี๋ยวพิมพ์ต่อไปเดี๋ยวพิมพ์จะพาทุกคนไปเดิน ตลาดท่าเรือเมครับทุกคนครับเป็นตลาดที่ขายของทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นของกินอ่าของไซส์ อ่าของฝากแล้วก็อาหารแห้งอาหารขาวทุกอย่างมีครบหมดครับแล้วก็มีเสื้อผ้าด้วยนะทุกคนนะ ถึงแล้วครับนี่ นะทุกคนครับตอนนี้ก็ บรรยากาศก็จะร้อนๆนิดหน่อยนะ เรามาเดินดูครับว่ามีอะไรน่ากินบ้างครับใน ตลาด ท่าเรือท่าเรือเมนะ นี่ เป็นอาหารเช้า
เอาว่าเอาไล่บ่ให้
นะครับ
บ่ให้เอาไล่บ่บ่เอาเทือสิบพันเอามาเอาไล่เทือบ่ให้
นี่ครับผม
เก็บเทือสิบพันสิบพันให้เอาไล่บ่ได้
เดี๋ยวพิมพ์จะเดินเดินห้าข้องว่านนะเป็นขนมนี่ครับลองซิมนี้ดูนะคนนะ นี่อร่อยมากครับ
ขนมจอกเด้อ
สบายดี นี่นะทุกคนนะ นี่เขาเรียกว่าขนมจอกขนมจอก นะครับมันจะเป็นเหมือนกับลูกลูกอ่าลูกจอกนะหรือว่าลูกแก้วครับทุกคนครับนี่นะ นี่ก็เป็นเป็นแบบที่ว่าเข้ารอเข้าไปครับ อ่าเทขนมใส่ตรงนี้แล้วก็เอามาทอดในกระทะร้อนๆนะทุกคน นี่ครับ
กำลังสปง <laughs> เออถ้ามันสิบ
ใส่อันได้ก่อน นี่นะทุกคนสามสามอันสิบพันครับ
สามลูก
สามลูกสิบพันกีบนะ โอเคครับเดี๋ยวพิมจะซื้อไปสามลูกไปลองชิมดูนะ นี่ก็จะใส่ ใส่ถุงแล้วก็มีใบตองนะทุกคนใบตอง โอเคอ่าขอบใจ
ใจเด้อ
โอเคครับทุกคนได้แล้วนะขนมแก้วขนมจอกอ่า อ่าตรงนู้นก็เป็นอาหารค่ายทั่วไปนะทุกคนนะ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไปซิมขนมกันก่อนนะทุกคน ไปลองซิมขนมกันครับ ครับทุกคนตอนนี้พิมพ์ก็มาถึงรถแล้วนะ <laughs> ให้เจ้าดำน้ำนมรออยู่ที่ ริมทางครับถนนนะ มาเรามาซิมกันนะทุกคนนะนี่คือขนมจอกครับทุกคนครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ขนมจอกก็ซื้อมาจากขนมแก้วนะครับเหมือนกับแก้วใช่ไหมแก้วแก้วใส่น้ำนะทุกคนนะดูไหมเห็นไหม ยังร้อนๆอยู่ครับซิมดูนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ อืมเนื้อ ข้างในครับทุกคน ข้างในก็จะเป็นไส้ถั่วนะทุกคนนะ มีไส้ไส้ถั่วเหลืองอ่า เป็นถั่วเหลืองแล้วก็มี มีอ่าเห็ดเห็ดหูหนูนิดหน่อยนะ มีเห็ดหูหนูแล้วก็มีอ่าหอมบัวครับทุกคนครับ อร่อยนะจะออกหวานๆออกหวานๆ อืม ไส้เน้นๆครับทุกคนครับ <coughs> ผมว่านะ <laughs> ถ้าเรามากิน แค่แค่ ผมว่านะ ถ้าเรามากินแค่ขนมจอกเนี่ยเราก็อิ่มแล้วนะทุกคนนะ สามชิ้นครับ <coughs> สามชิ้นโตๆเลยครับใหญ่ๆเลย โอเคครับทุกคน พิมพ์ก็ซิมซิมขนมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูตังค์ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่นะทุกคนนะ ซึ่งว่าวันนี้เราก็ใช้ตังค์ไปในการกินข้าวนะ ตังค์หนึ่งร้อยบาท เราไปแลกมาได้ สี่สิบหกพันกีบครับทุกคนครับ เราไปกินข้าวเปียกนะ ข้าวเปียก หมดไปสิบสองพันกีบ แล้ว พิมพ์ก็มาซื้อขนมจอกนะ ขนมจอกก็หมดไปสิบพันกีบ ทั้งหมดที่พิมพ์ใช้ไปก็ประมาณ สาวสาวสองพันกีบ อ่า ตอนนี้เงินของพิมพ์ก็เหลืออยู่ที่นี่ครับ สาวสี่พันกีบนะทุกคนนะ เราสามารถ ถ้าเราเรา กินอาหารนี้พรุ่งนี้เช้าเราสามารถเอาตังค์นี้ไปกินเหมือนเดิมได้นะทุกคนนะ เพราะว่า ตังค์ของเรายังยังพออยู่ครับ นี่นะ ยังพออยู่นะยังเหลือเยอะอยู่นะ นี่ครับ พิมพ์จึงอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนมาเที่ยว หลวงพระบางในช่วงนี้นะ เพราะว่า ถ้าเอาเงินบาทมาแลกเป็นเงินกีบจะได้เยอะมากๆครับทุกคนครับ เอามา หนึ่งหมื่น บาทแลกได้ห้าล้านนะทุกคนนะห้าล้านกีบครับ โอ้โห เยอะจริงๆนะทุกคนนะ อย่าลืมครับ วันนี้ถ้าชอบคลิปของพิมพ์ก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะทุกคนนะ กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนจริงๆครับที่ว่า รักในการทำคลิปของพิมพ์แล้วก็สนับสนุนพิมพ์มาตลอดนะครับ วันนี้พิมพ์ก็ขอขอบคุณจริงๆครับที่ว่าทุกคนไม่ทิ้งพิมพ์แล้วก็อยู่ร่วมกันไปนานๆนะทุกคนนะเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม